การจัดระเบียบราชการกระทรวงศึกษาธิการ ระเบียบราชการเขตพื้นที่การศึกษา ภายใต้พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ ประกอบไปด้วย มาตรา สามสิบสาม การบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ยึดเขตพื้นที่การศึกษา โดยคำนึงถึงระดับของการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนสถานศึกษา จำนวนประชากร วัฒนธรรม และความเหมาะสมทางด้านอื่นๆด้วย ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มีอำนาจประกาศในราชกิจจานุเบกษา กำหนดเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรา สามสิบสี่ การจัดระเบียบบริหารราชการของเขตพื้นที่การศึกษา ดังนี้ วงเล็บที่หนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ให้จัดทำเป็นประกาศกระทรวง และให้ระบุอำนาจหน้าที่ของแต่ละส่วนราชการไว้ในประกาศกระทรวง วงเล็บที่สอง สถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่น และอำนาจหน้าที่ของสถานศึกษา หรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่น ให้เป็นไปตามระเบียบที่คณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษา แต่ละเขตพื้นที่การศึกษาได้กำหนดเอาไว้ มาตรา สามสิบห้า สถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานตามมาตรา สามสิบสี่ วงเล็บสอง เฉพาะที่เป็นโรงเรียน มีฐานะเป็นนิติบุคคล เมื่อมีการยุบเลิกสถานศึกษา ให้ความเป็นนิติบุคคลนั้นสิ้นสุดลง มาตรา สามสิบหก ในแต่ละเขตพื้นที่การศึกษา ให้มีคณะกรรมการ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีอำนาจหน้าที่ในการกำกับดูแล จัดตั้ง ยุบ รวม หรือเลิกสถานศึกษาขั้นพื้นฐานในเขตพื้นที่การศึกษา ประสานงาน เพื่อให้สามารถจัดการศึกษาสอดคล้องกับนโยบายและมาตรการของการศึกษา มาตรา สามสิบเจ็ด กำหนดให้มีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อทำหน้าที่ในการดำเนินการ ให้เป็นไปตามอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการ ตามที่กำหนดไว้ และให้มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการศึกษา ตามที่กำหนดไว้ในกฎหมายนี้ หรือกฎหมายอื่น และมีอำนาจหน้าที่ดังนี้ วงเล็บหนึ่ง อำนาจหน้าที่ในการบริหารการจัดการศึกษา และพัฒนาสาระของหลักสูตรการศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน วงเล็บสอง อำนาจหน้าที่ในการพัฒนางานด้านวิชาการ และจัดให้มีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา วงเล็บสาม รับผิดชอบการพิจารณาแบ่งส่วนราชการภายในสถานศึกษา ของสถานศึกษาและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา วงเล็บสี่ ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่กฎหมายกำหนด มาตรา สามสิบแปด กำหนดให้มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สถานศึกษาระดับอุดมศึกษา ระดับต่ำกว่าปริญญา และสถานศึกษาอาชีวศึกษาของแต่ละสถานศึกษา เพื่อทำหน้าที่กำกับและส่งเสริม สนับสนุน กิจการของสถานศึกษา สถานศึกษาขนาดเล็ก คือสถานศึกษาที่มีนักเรียนไม่เกิน สามร้อย คน ให้มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน เก้า คน สถานศึกษาขนาดใหญ่ สถานศึกษาที่มีนักเรียนเกินกว่า สามร้อย คนขึ้นไป ให้มีคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวน สิบห้า คน มาตรา สามสิบเก้า สถานศึกษาและส่วนราชการตามมาตรา สามสิบสี่ วงเล็บสอง มีอำนาจหน้าที่ตามที่กำหนดไว้ให้เป็นหน้าที่ของส่วนราชการนั้นๆ โดยให้มีผู้อำนวยการสถานศึกษา หรือหัวหน้าส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่น เป็นผู้บังคับบัญชา ข้าราชการ และมีอำนาจหน้าที่ ดังนี้ วงเล็บหนึ่ง บริหารกิจการของสถานศึกษา หรือส่วนราชการให้เป็นไปตามกฎหมาย กฎระเบียบ ข้อบังคับ ของทางราชการ และของสถานศึกษา วงเล็บสอง ประสานการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา รวมทั้งควบคุมดูแลบุคลากร การเงิน การพัสดุ สถานที่ และทรัพย์สินอื่นของสถานศึกษา วงเล็บสาม เป็นผู้แทนของสถานศึกษา หรือส่วนราชการในกิจการทั่วไป รวมทั้งการจัดทำนิติกรรมสัญญาในราชการของสถานศึกษา วงเล็บสี่ จัดทำรายงานประจำปีเกี่ยวกับกิจการของสถานศึกษา หรือส่วนราชการเพื่อเสนอต่อคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษา วงเล็บห้า อำนาจหน้าที่ในการอนุมัติประกาศนียบัตรและวุฒิบัตรของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามระเบียบที่คณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดไว้ และมาตรา สี่สิบสี่ ให้ปลัดกระทรวง เลขาธิการสภาการศึกษา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเลขาธิการคณะกรรมการกระจายอำนาจ การบริหารและการจัดการศึกษา ไปยังคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษาโดยตรง สรุปได้ว่าการจัดระเบียบราชการกระทรวงศึกษาธิการ ระเบียบราชการบริหารเขตพื้นที่การศึกษานั้น ก็เพื่อให้เกิดขอบเขตของการดำเนินงาน ภายในเขตพื้นที่การศึกษา เกิดการกระจายอำนาจ การบริหารการศึกษาโดยตรง รวมไปถึงก่อให้เกิดความเป็นระเบียบทางด้านการจัดการศึกษา และเกิดประสิทธิภาพในการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ